นี่แกกล้าดียังไงมาแต่งตัวเหมือนลูกแฟรงกี้ของฉัน
ใช่ค่ะคุณแม่ ลูกหนูเห็นมันใส่สีตามลูกหนู ลูกหนูไม่ยอมค่ะคุณแม่
แต่คุณหนูแฟรงกี้คะ ชุดมันก็ไม่เหมือนกัน แค่สีเหมือน
ปากดีนะนะ นี่แก
ตบเลยค่ะตบเลยค่ะ
ปากดีนะพี่
มาค่ะเดี๋ยวแฟรงกี้ตบเอง
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เน็ตค่ะเน็ตค่ะแฟรงกี้ไม่ยอมนะคะอีนางคนใช้เนี่ยมันจะมาแต่งตัวตามแฟรงกี้อ่ะ
ใช่ค่ะคุณแนทอีเนี่ยมันแต่งตัวตามลูกสาวของฉัน
โอ้ลูกแม่ เจ็บมากไหมจ๊ะ ฉันไม่ได้ทำนะคะ ฉันก็แค่แต่งตัวเหมือนเฉยๆ แต่ก็ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นน่ะ
ลูกดูมัน
นี่คุณชายจะทำอะไรคะ
ยืนขึ้นเดี๋ยวนี้ ส่วนพวกคุณสองคนไปรอผมในห้อง เรามีเรื่องต้องคุยกัน
คุณแม่คะลูกหนูไม่ยอมนะคะลูกหนูเป็นคู่หมั้นของคุณชายนะคะคุณแม่
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆเดี๋ยวตามมันไปเดี๋ยวคุณแม่จะบังคับให้คุณชายแต่งงานกับแฟรงกี้ลูกของแม่ให้ได้ไปลูกไป
กระโปรงหนูสวยกว่าอีจีนใช่ไหมคะแม่
สวยเฉยอะไรอ่ะ กระโปรงกองถึงพื้นแล้วน่ะ
เร็วแกรีบเอากระโปรงมากินเป็นสโมกกี้ไปกันเดี๋ยวนี้เลยนะ
แกมันพวกไพ่สันดออารอตัดต่ำ
พวกคุณสองคนนี่ช่างไม่รู้อะไรเลย
รู้เรื่องอะไรเหรอคะ
ฉันคือท่านหญิงมังกรจีนที่ฉันแกล้งมาเป็นลูกคนใช้เนี่ยก็เพราะว่าอยากรู้ว่าที่บ้านหลังเนี่ยมีการอบรมสั่งสอนดีหรือเปล่าสุดท้ายแล้วก็ตับ
แฟรงกี้ไม่เชื่ออีขี้คอก็สิไม่ว่า
ไม่ใช่เรื่องโกหก ผมกับจีนกำลังจะแต่งงานกัน
ใช่ และฉันขอแต่งตั้งพวกเธอนะให้ไปเป็นคนใช้ ถ้าไม่ได้เรียกก็ไม่ต้องขึ้นมา
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ